สอบประธานในพิธีประธาน
ท่านวรเชษฐ์ พรหมโอภาส ท่านนายอำเภอรือเสาะ กระผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม ผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรือเสาะ ในนามตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ โอกาสนี้กระผมขอรายงานข้อมูลของโรงเรียนอนุบาลรือเสาะพอสังเขปดังต่อไปนี้ โรงเรียนอนุบาลรือเสาะได้จัดตั้งขึ้นส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้เด็กนักเรียนในชุมชนและท้องถิ่นได้มีความรู้คู่คุณธรรม การแข่งขันกีฬาใบยางเกมครั้งที่ สิบสอง นี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันสามัคคีรู้แพ้รู้อภัย มีน้ำใจของนักกีฬานำไปสู่การเป็นบุคลากรที่มีความร่วมมือกรุณาสนับสนุนอนุเคราะห์ด้านต่างๆด้วยดีในโอกาสนี้ ผมได้ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านประธานได้มอบ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลรือเสาะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงาน คณะครู ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติ และลูกๆหลานๆนักเรียนที่รักทุกคน กับผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน พิธีเปิดการแข่งขันกีฬา กรีฑาอนุบาลสัมพันธ์ใบยางเกมครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของ ผู้อำนวยการโรงเรียนรือเสาะ คงทราบได้ว่า โรงเรียนอนุบาลรือเสาะ เป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข ดังนั้นการกีฬา ก็เป็นการ สร้างคน ให้มี ระเบียบให้มีวินัยให้มีจิตจิตใจที่จากโรงเรียนอนุบาลรือเสาะมาถึงสนามแห่งนี้ก็ใช้ระยะเวลา สองกิโลเศษๆก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาให้ เด็กเยาวชนของเราเนี่ย ให้โรงเรียน อนุบาลรือเสาะ เป็นโรงเรียนของชาวรือเสาะโดยแท้โรงเรียนบรรดาท่านผู้ปกครองต่างๆได้ให้การสนับสนุน ให้โรงเรียน อนุบาลรือเสาะ เป็นโรงเรียนของชาวรือเสาะโดยแท้จริงเพื่อคนอื่นให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้ รู้ชนะ รู้อภัยยอมรับกฎกติกาของสังคมก็ต้องอาศัยการกีฬาเป็นจุดเริ่มต้นในการปลูกฝัง ให้คนในชาติ มีจิตใจ ที่รักที่จะเล่นกีฬาอนุบาลรือเสาะ
นะคะอาจจะไม่ ท่านผอ
อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ
นะคะยางแผ่นก็กำลัง ออกมานะคะ ครั้งแรกนะคะในพิธีเปิดเราเริ่มจากการปลูกต้นยางนะคะปลูกต้นยาง ก็มาเรื่อยๆนะคะจนมาทำยางแผ่นนะคะพอออกเป็นยางแผ่นแล้วเนี่ยก็เริ่มไปกรีดยางใหม่นะคะให้ยางออกมาใหม่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ South Five Unity Cup ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กีฬาเทศบาลตำบลรือเสาะและครูพิเศษด้านกีฬาของโรงเรียนอนุบาลรือเสาะข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอันแท้จริง
ด้วยจิตใจของนักกีฬาในจังหวัดยะลาด้วยนะคะก็สร้างชื่อเสียงให้กับ โรงเรียนอนุบาลรือเสาะนะคะ โดยฝึกซ้อมโดยคุณครูสุรศักดิ์นะคะ ได้สมบูรณ์นะคะ ตามมาด้วย ธงชาตินะคะธงกีฬาธงนะคะแล้วก็มายืนตามจุดเลยค่ะเตรียมความพร้อมที่จะตั้งขบวนนะคะโรงเรียนอนุบาลรือเสาะนะคะซึ่งสร้างความรายการที่ได้รับสดๆใหม่ๆร้อนๆก็เป็นรางวัลชนะเลิศของรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลชิง โรงเรียนนาราธิวาสนะคะอำเภอ อยู่ที่อำเภอรือเสาะนี่เองนะคะก็มา เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็แซวว่าทุกขบวนนะคะจะเห็นถึงความสวยงาม
หมายเลขสิบหกเด็กหญิงธิดารัตน์ถึงมณี หมายเลขสี่นะครับ คะแนนให้กับทีมมาโดยตลอดนะครับ ก็อากาศคงจะร้อนนะครับจังหวะก็เลยอาจจะยังติดขัดอยู่นะครับแล้วก็น้องๆก็เดินขบวนมาด้วยนะครับจะมีการตบหัวเสานะครับการตบสามเมตรนะครับซ้ายขวา นะครับตบลูกดีนะครับ นะครับจังหวะก็อาจจะยังก็ต้องไปดูของมีน้องเบอร์สามน้องหนูนะ เขาเรียกว่าสาวๆนะครับมาขอถ่ายรูป
กีฬาเป็นยาวิเศษ จากนี้ต่อไปขอนำท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีเปิดกีฬาใบยางเกมครั้งที่ สิบสอง ณ สนามคลองราช หกสิบ ปี เทศบาลตำบลรือเสาะระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือคือกีฬาแห่งความของชาวรือเสาะและชาวอนุบาลรือเสาะทุกคนคน เมืองใต้คือมนต์เสน่ห์เมืองใต้คือความหลงไหล ผู้คนมีจิตจิตใจที่ดีล้วนแต่ก่อให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์บนแผ่นดินใต้แห่งนี้สิ่ง ที่คนใต้มีอยู่เต็มหัวใจคือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มนต์แห่งความงดงามมัดตรึงผู้คนคนมาเยือนกลายเป็นความรักความหลงไหลของมนต์เสน่ห์อย่างมิรู้เลือนณบัดนี้ขอนำทุกท่านชมและเข้าสู่พิธีเปิดการแสดงชุดภูมิใจไทยณแดนแดนเพื่อพ่อหลวงขอขอแผ่น
ดินดามคว้านทอง เนื่องนองด้วยสิ้นสับนับอนันต์ธัญญา หลากหลายวัฒนธรรมแสนล้ำค่า ภูมิใจนะ ภูมิใจตา ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมายคนไกลไกลหลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์ธัญญา สมบูรณ์กว่าใคร อันดามันสวรรค์บนดินมีจริง เมืองตามพอลิงนครของเราคืออ่าวไทย ชาวชาวมุสลิมยามยิ้มทุกทีจิ้มใจ เบตงสดใส เมืองในม่านมอง หัวใจใครไม่ต้องถามไม่ใจดำดังคำเล่าบอกเห็นแก่ตัวนั้นนั้นไม่มีหรอก เรื่องกระจอกบ้านเราไม่มี ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปากใต้ เป็นคนไทยไม่ได้ถูกใจเท่านี้ พระธาตุเมืองคอนสาแสงสีทองผ่องสี ปกคลุมแผ่นดินนี้ ให้สุขีชื่นบาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มี
และนางนุริยะอาแว เด็กชายนิติภูมิอาแวเป็นนักกีฬาฟุตบอลและนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนอนุบาลรือสิบสามเป็นบุตรของนายมัตตยิกาโดและนางสุดารัตน์กิดิราเมปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอนุบาลรือเสาะประวัติด้านกีฬาของทั้งเด็กหญิงฮารุมุนิสและเด็กหญิงสุวินัทนะครับ ก็คือ
ชาวอำเภอรือเสาะ
เป็นนั้นว่า หายเหนื่อยหายร้อนกันไปนะครับ